สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิร์ดสุขูสุโคนสุหมงสุบอลสบายดียามสวยพี่น้องกำลังใกล้สิเที่ยงพอกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยสบายดีทำแม่เห็นยัง
กำลังสิปากตอกพี่น้องสบายดีพี่น้องกำลังปากตอก
วานนี่จักตอกพี่น้องเอ้ย
ว่านี่ลูกกระจักแม่กระจัก
เอาไม้มาแต่
ลูกจักตอก
บ้านหลังสีเขียว เลยจักไว้บัดไว้มัดเข่าพี่น้องเนาะคัดซื้อเพิ่นนี่ก็โอ้พันหนึ่งต่อร้อยบาทเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยพันเซนต่อร้อยบาทก็เลย
มันแห้งเนี่ยจากเป็นมัดเนาะ
โดยตักข้ามัดแล้วไหมตัดมาแต่บัตรสีเขียวลำหนึ่งเมื่อวานนี่
ลืม คอยลืมมาตากวะ
ลืมตาก
มาแล้วพัด
จนสวยเนาะ
น้องงัวซะแหละ
ถ้าแม่ไปเผาน้องงัวลืมลืมตากมาตอกพี่น้องเอ้ยได้อยู่ว่าน้องงัวนะ
ได้
ว่าเฮาหังก็มาแต่ประชุมพี่น้องเอ้ย
เก็บผักกระแยง
มื้อนี้พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเอารถปลูกข้าวให้ลงประชุมกองประชุมอยู่วัดแล้วก็ขึ้นมา
เก็บผักกระแยงตากไว้อันนี้แหละ
อืม
แล้วตื่น
ถ้าน่ะเพิ่นปั้นเขาพี่น้องเอ้ยยันฝนตกโอ้มึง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 อยู่แม่มินนี่เข้าครัวตุกน้ำมันเอามามื้อน่ะใส่น้ำมันยังบ่ได้เอาไปไว้อยู่นี่ป้าที่โทแม่ครัวหัวป่วนเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
คุณภรรยาวันนี้ทำอะไรให้ผัวกิน
ส่วนน้องงัว
โอ้โธอ่าที่โทคือได้ยินคือเห็นคอมเมนต์ว่าเกือบบ่ได้กินเนาะเจ้าว่าว่าเฮ็ดอะไรเจ้าว่าบ่เกือบบ่ได้กินนะเนี่ย
มาแต่คาสโน
คาสโนกับหลานชาย
มาแต่โฆษณากับน้องเติ้ล
อืม
เนื้อปลากิน
มาแต่โทรคุยกับลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ได้กินมาซั่นต้มสุกแล้วบ่เนี่ยนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตบัดคำซองมึงหมอก่อนพี่น้องเอ้ยเบิดที่โทอือหือพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยเนาะเอ้ย
นี่ๆเนาะคือคือเหลื่อมแห้งแท้
เนาะ
ฮะเดี๋ยวออกมา
นี่
เบิ่งอยู่พี่เนาะคอยคอยลงไปซ่องเบิ่งแล้วผู้มันอยู่กับป่าพุ่นได
ไปไหนอยู่ป่า
อือไปได้อยู่น้ำมองอันตะลุกอันนี้ตะลุกแคมกับไผ่อันนี้ได้นะหันละอือหือ เบิดเท่านี้ อ้าวนึกว่าหลวงนึกว่าลาย
บ่ได้ใหญ่ บ่ได้ลายได้
เมื่อมันกินเบิดบ่เฒ่า
จังแล้วอะแล้วก็ ห้องดึงอะไรปะ
เออจะถ่ายเยอะตอนดึงอันหน้าปากนะ
สิถ่ายได้ไรคุยโทรศัพท์อยู่
<laughs> ทั้งถ่ายทั้งดึง
อืม
เอ้ยทั้งอันนะทั้งเว้าทั้งดึง
คุย อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮาพอ ลงไปประซุมซะไปซุมไปส่งหนูน้อยแน่ ปาที่เถอะจุได้เนาะ ก๋วยแจ่วแซ่บๆ แม่มินนี่เพิ่นสิซั่วพี่น้องเอ้ย ซั่วเพิ่นว่า โอ้มาไข่สา
ข้อยอยากได้จัก
กินเบิดบ่เนี่ย
ข้อยอยากได้จักสองพวงส่ำนี้
ใจสองน้องบ่ โอ้งัวเฮาคือว่าหลายแม่ครับบ่ได้พร้อมกันจักเทื่อเนาะ
อืม
บ่มีตัวได้พร้อมกันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย งัวก็หลายแม่เติบอยู่ บ่มีได้พร้อมกันจักเทื่อ
มาเด้อปู่กินน่องงัวเด้อเราผู้อยากน่องงัวนะ
ไป
ปู่ยังก็
ปุทง
ปู่ทง
<laughs> เด้อลุงทง ลุงทงเราอยากตอนเรามาผัดงัวผัดบ่ได้ลูกเนาะ
อ้างเรา
<laughs> ตอนอีลุงมาผัดบ่ได้ลูกได้งัวก็ได้
ได้ยินยาพูดว่าว่าเราอยากน่องงัวอยู่
เอออ้าหมดจอมากินน้ำร้านได้ลุงเด้อ
อย่ามาอ้างเลยนะเราเสียเลยเนาะ
<laughs> มันก็เป็นช่วงงัวกันนะคันช่วงนี้น่ะได้อยู่มีมีว่าซั่นซะ บ่ฮ้องผู้หนึ่งก็ฮ้องผู้หนึ่งได้นะ คันยามแล้งก็บางเทื่อก็ไปได้อยู่ป่าบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วปล่อยไปเลย
แม่นเพราะว่างัวบ้านเฮา ปล่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าสิผูกไว้ก็บ่มีแนวให้เพิ่นกิน โอ้ บ่ได้หัดแล้วว่ะ ตกใส่เพื่องอยู่บ่
ตกปลาหยา
อืม
จากตกจังยังแลหยาดเอาในปากเลย
อ่า จนนั้น แม่มันคาบบ่
จนแม่มันขาบกิน
เจ้าก็ได้เนาะเกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย หมดงัวท้องตัวเดียวนี่แหละปีนี้นะ
โอ้ย
งัวหาหกเจ็ดแม่ท้องแม่เดียวนี่แล้ว
แม่อื่นบ่ท้องซ้ำ
บ่
โอ้ย
น้องลำปีก็สงสัยบ่ท้องซ้ำคันท้องมันท้องใหญ่แล้วป่านนี้ ของสมก็สมวัง
หัวตุ่มนะ
อ่ะสมวังเดือนสี่บ่ประมาณเดือนสี่นี่แหละ
ไปท้องเดือนไหนบัด
เดือนสี่หรือเดือนห้านี่แหละ
เออมัน
โหก็ทำมันก็ใหญ่แล้วป่านนี้หรือว่าท้องยังอ่อนบ่ ซ้ำก็ท้องใหญ่แล้วป่านนี้ สมสมมุติว่าสมเดือนห้าก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งเดือนสอง โอ้เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามพอ
เขาเรียกเราบ่ได้กินแล้วเนาะ เอฟซีเพิ่นว่าคือฮอดปลานุ่ยเด้ว่าซั่น ปลานุ่ยเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่ว่างมาเพิ่นเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวพี่น้องป้านุ้ยก็ได้
เราบ่ได้กินได้
แม่นป้านุ้ยบ่กินเด้น้องงัวนะ ป้านุ้ยบ่กิน
ปลามันสิได้จักพูดเลยนี่
กะ คันแบ่งผู้ละเล็กละน้อยก็ได้หลาย
<laughs> จัก ยาดอนยาวานสองและสามเฮา
ได้หลายพูดอยู่แต่ว่าหากพูดละน้อยได้
ลุงมันนี่
<laughs> ลุงอีกพูดบ้านสีเขียวอีกพี่น้อง
ถามป้าว่ากินบ่ถามประเทศเพิ่นกินบ่เฮ้ยน้องงัวกินว่าซั่นอะไร
อ้าว
คือว่าบ่ได้กินนะ
คือว่าบ่มีผู้กินเนาะงัวได้ตอนนั้นเนาะ หรือว่าประเทศบ่ทันมาเนาะตอนนั้น <laughs>
บ่มา กินว่าซั่นเอามาโลด
อ้าวพี่น้องเอ้ยมีผู้กินน้องงัวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วแต่เก่าบ้านหลังสีเขียวมีแต่ลุงลุงจีน้อยเรากินอยู่
กินคือ
กับลุงจีน้อย ถ้าเอื้อยเนาะน้องแคนเท่านั้นแหละสี่คนอืม
สี่พูดบ่เฮ้ย
มื้อนี้อืมประมาณนี้แหละ
สี่บอนแบ่ง
สี่พูด
สี่ทั้งเจ้าของ
โดย หากแม่มันก็บ่ตุ้ยปานใดบ่ตุ้ยคือตัวเก่าตัวก่อน บ่คือตอนมันได้บักทึกขาวทึกขาวก็ได้กลางคืนบ่ได้กินซ้ำ
อันนั้นแหละ
อืม หลักได้กลางคืน
ช่องเถิกเลย
แม่น
ตัวเดียวเนาะ
ซ้ำสิขุนพี่น้องเอ้ยย้านแต่บ่มี กำลังทรัพย์ขุนมัน
โอ้ยยาดอนก็คือหมานแท้ว่าซั่น
เอ้าเพิ่น
อยากได้แต่
เพิ่นจะได้บักทึกแหล้วเนาะ
เพิ่นอยากได้เถิก
<laughs>
ข้อยอยากได้แม่ข้อยอยากได้แต่เถิกว่ะ
อืม
เจ้าเพิ่นอยากได้เถิกเพิ่นได้แต่แม่
ฮะงัวเถิกน้ำสิอันนั้นพี่น้องเอ้ยราคามันก็สิแพงกว่ากันสมมุติว่า โตส่ำกันนี่นะเกิดพร้อมกันสมมุติว่างัวนี่เนาะ ตัวเถิกสิราคาดีกว่า
มันก็สิได้ขายไว้
แม่น สองปี
งัวแม่ผัดบ่อยากขายนะ
สองปีนี่ หรือว่าสามปีคันเราขุนนี่ได้ขายเลยตัวละหมื่นกว่าบาทแล้ว ถ้าสมมุติงัวแม่นี่ เฮาใหญ่ๆมาส่ำหนึ่งเฮาว่าบ่อยากขายเสียดายอยากได้ให้มันลูกได้ลูกนั่นนี่พี่น้อง
ให้ลุงเขามักตอนแบบ
เห็นบ่ยำกึดๆได้เนาะ อืม ไข่สา
บ่มักปานใด
จุไข่สาโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
คันมันได้หลายก็สิจุให้เบิ่งอยู่ดอกมันผัด บ่หลายผัดอยากแบ่งเอื้อยน้องแหน
แม่่น การที่เราแบ่งเอื้อยน้องก็หนึ่งมาก็คือ อ่าหยังวะเว้าบ่ถูกอยากให้งัวแพร่เนาะ อยากให้แล้วมันได้ลูกแพร่อยากให้ได้ลูกหลายเด้พี่น้องเอ้ย เราก็เลยแบ่งเอื้อยแบ่งน้องคันสิกินผู้เดียวก็ได้อยู่ดอก <laughs> แต่ว่ามันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่เฮ้ย มักเลย
เราก็ต้องแบ่งกัน แนวแซ่บได้นี่นะ บ่แม่นสิหากินง่ายเด้พี่น้องเอ้ย หายากที่สุดยาก
ปีละปีละเทื่อก็ยาก
อืม ยากกว่าลาบเทายากกว่าลาบซี้น ยากกว่ากุ้งกว่าหมึกอีกอันนี้นะ คันขายกันกับบ้านเฮานี่สองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาเจ้าสิขายให้ได้ แต่ว่าอยู่เซโนน่ะห้าร้อยน่องหนึ่ง ห้าร้อยบาท
มันหายากเนาะ
แม่น
มันก็สมควรหาร้อยหั้นแหล้ว
บ่แม่นสิหา บ่แม่นสิหากินบ่อยๆได้ได้พี่น้องเอ้ย ตามร้านอาหงอาหารบ่มีเด้อครับ ขออภัยนะผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
น้องควายคือสิใหญ่เนาะคันน้องควาย
ขออภัยหลายๆ โอ้เต็มชามแล้วแหล้วเนี่ย น้องควายนะ ถามพ่อเสี่ยวว่าควายเฮาสิท้องอยู่บ่พอเนี่ย ท้องอยู่เรามาก็ยังอ่อนคิดว่าเราอ่ะ
แมวเนี่ย
อืมที่จูงไปเช้านี่ผ่านเฮือนเราเรา กำลังสิออกนา ท้องอยู่ดอกเราว่ามันหักสิยังท้องอ่อนเราอ่ะยันบ่ได้กินดอก มันสิปล่อยไปยันได้ยันเดือนสามเดือนสี่พู้น
ข้าวมันหวบกระปุกไว้แต่เฮ้ย
ยันมันได้เดือนสามพู้นนะแม่มันเนี่ยข้อยคิดว่าดอก
เสียดายได้เฮ้ย มันกินอยู่เนาะมัน
ควายนะเหลือบ่
อืม
หากบางโตก็บ่กินเด้น้องงัวเนี่ย
กินบ่
บางโตดอกหนึ่งในร้อยแหละส่วนหลายมันก็คันมันได้ออกมาแม่มันก็กินก่อนโลดแหละ
กล้วยไหน
ว่าเพิ่นงัวนี่ควายจักแหล้วควายบ่เหลือนะ เก่าแนวมันอยู่แล้ว ต้องกิน หนึ่งในร้อยที่ว่าสิยังนะ
เนื้อซอยกับมันอะไรอยู่
ไป
หลายเติบอยู่
อืมได้หลายเติบอยู่เนาะเพื่อน้ำเพื่อใน
เพื่อน้ำเพื่อยัง
เอาหยังเฮ็ดส้มมะขามบ่
ขาม
อืม
ตอนอันตอนประหยัดเอาในงัวน่ะป๊าดโธ่
ไปได้
ยาก
<laughs> มันสุกเด้
นัว
หอม
ตอน เก็บอาการพี่น้อง
กินมันวะ
กินป๊าดโธ่
เออมัน มันดิบไปแล้วมันก็ข้าวแน่แล้ว
เก็บอาการในตอนประหยัดเอานะ ตอนยึงไงพี่น้องเบิ่งนะ
แดนเพราะ
อยากอ้วกแล้ว
ยังไงท้องแหละ มันพอแห้งแล้วบ่
แห้งแล้ว
อ่ะเปิดสีซอยพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักเนี้ยนี่
แอว
ผักแพรวบ่อืม
แอวพี่น้อง
หอมเปรย์ได้เคยใส่อยู่ครับมี บ่เคยบ่
ใช่เคยอยู่
ใส่บ่ถ้ามีหอมเปรย์ใส่หอมเปรย์น้ำพี่น้องแล้วก็ต้นหอม
ลุงข่อยใส่ใบคิงทำได
บ่ นี่แม่มินนี่เพิ่นสิใส่แต่ผักแพรว นี่
อืม
อืม เวอร์วังอลังการพี่น้องเอ้ย เด็ดแท้ลีล้อเด้นี่นะ เด็ดกว่านี้บ่มีอีกแล้วเมนูนี่นะพี่น้องเอ้ย อ่ะน้ำลงเพิ่นว่า
น้ำนัว
น้ำนัวแล้วขุนอุ้ยรวยอยู่ฮะ
เนาะ
รวย กระเบิดนัวในน้ำต้มมันนี่แล้ว อ่ะปรุงรสเพิ่นว่าอ่าพริกป่นลง
บ่แม่ร้อย พอดีบ่
พอดี ข้าวคั่ว แป้งนัวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซิวอันนั้นไว้ให้ลูกนะบ่เป็นตอน
เราบ่เอาได้แบบนะ
ว่าเบิด ฮะ
บ่เอา
เออเพิ่นบ่กินติ
เพิ่นมักซั่ว
เออ
<laughs>
มักซั่วซั่วแล้วแล้วก็จังเอาหอมลงตักให้เพิ่นก่อน
อืม โดยเออตักไว้ให้เพิ่นก็เด้อ
มันบ่กินหอม
หึ
อีร้อยน่ะมันบ่มักหอมบ่ะ
หนูน้อยแหละ บ่มักผัก
มักหอมมักผัก
ใช่เคยมันจังหอม
มาใส่โลด
มันเอากินตอนพัก
อืมหากเราบ่กินตอนผัก
ใช่มันหอมมันแซ่บ
อืม
อืม มาเถิกก็ยังบ่ได้ออกแต่คอก
ยังเพื่อนกับห้องก็ยุบให้เทื่อเดียว
อืม
ขึ้นมาก็มาวนแนวอื่นยังบ่ยุบให้
มาซอยหอมก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่
ใส่ใส่ใบขิง พ่อไว้นะ
แล้วแต่ใส่อีกก็ได้หน่อยนึง พอดีอยู่บ่ซีมมึงได้น้ำมัน บ่ได้เค็มบ่ได้จางบ่
ตอนมะขามตุก อืม
ตอนมะขามบ่ โอ้โหพี่น้อง
อลังการงานสร้าง
ชิมมึงดูแซ่บเยอะ
แซ่บ อืมพอดีเลยเฮ้ย
พอดีเลยแบง
อืม
ปาที่เท่าพี่น้องเอ้ย แบ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ยของดีไม่น้อย อือหือ
ของดีมีน้อย
เชื่อเชื่อเชื่อ
แมงดอนเนี่ยมาบ้านแล้วก็ข้าวแล้วก็ มาบ้านสี่บ่อนเนาะ
ชีพูด ชีถวย
อืมยอด คิดว่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนพี่น้อง ให้มินี่เพิ่นสิแบ่ง หญ้าๆเพิ่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไป
คนละ จองซองจองก็
สุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
แบ่งกัน
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายด
สวัสีดี